สวัสดีค่ะ วันนี้น้องไอรีนจะพามาดูร้านปังนมเนยนะคะ เข้าไปในร้านกัน เข้าไปแล้วเย็นมาก ไปหาที่นั่งกันดีกว่า เรานั่งโต๊ะสองนะ วาย คิว เค สะบัดผมสวยๆ เราไปต่อผมนะคะ ได้แล้ว น้ำโอริโอกับนมปัง วันนี้เราสั่งนิวเทลล่ากับน้ำตาลเนยนะคะ อืม อร่อยมาก อืม กินกันเลย อืม ดูดเอาดูดเอา อร่อยมาก อืม อืม ร้านนี้ยกนิ้วแกล็บให้เลย อืม อร่อยมากเลย อืม ไปจ่ายตังกัน จะตัวลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย